ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเซียนของเล่น ครั้งนี้ เราก็จะมา เล่นเกม คลาสสิกเกมหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่า วัยรุ่นยุค 80 90 เนี่ยนะฮะ80 จะดูเก่าไป ประมาณยุค 90 เนี่ยนะครับ จะต้องรู้จักนะฮะ นั่นก็คือเกมคุนิโอะนะฮะหรือว่า Super Dodgeball นะนี่นะครับ จะเป็นเครื่อง Family Com เครื่อง FR นะครับ เป็นเกมตลับนะครับ ต่อจากยุคสมัยพวก เกมแผ่น พวกแผ่น ดิสเนี่ยนะครับ แผ่น มันจะมีแผ่นดิสคอมนะครับ ที่ว่ามันเป็น เหมือนเป็นแผ่นฟิล์มข้างในนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้กันแล้วนะครับ แผ่นดิสเนี่ยนะครับเราจะใช้แผ่นซีดีกัน อะไรเงี้ย แผ่นดิสก็คล้ายๆกับพวก VHS นะครับ พวก เทปตลับวิดีโออะไรเงี้ยนะครับ ใช้ บันทึกข้อมูลไฟฟ้า ในแม่เหล็กไอแผ่นแม่เหล็กนั่นนะครับ คราวนี้เขาก็เปลี่ยนใหม่มา เป็นแผ่นวงจรเนี่ยนะครับ มาบันทึกข้อมูลไฟฟ้าในแผ่นไมโครชิปอะไรอย่างนี้นะครับ ในชิปใน IC ในอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ไอ เจ้าตัวคุนิโอะเนี่ยนะครับ เนื้อเรื่องเนี่ยนะครับ เขาก็เป็น เหมือนกับ ภาพยนตร์ เรื่องโคซีโร่นะครับในหนังมังงะเนี่ยนะครับ เรียกเขาว่าอีกาอะไรเงี้ยนะครับ คล้ายๆแบบนั้นเลยนะครับ เพราะว่า สไตล์ ยังกี้สไตล์นักเรียนตีกันเนี่ยนะครับ มันก็เป็น จะว่า สายหลักเลยก็ได้นะครับ ของไอ เนื้อเรื่องของการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ย ซึ่งเจ้าตัวคุนิโอะเนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็นเหมือนกับต้นแบบของพวก บทพวกอีกาอะไรอย่างนี้เลยนะครับ เนื้อเรื่องเนี่ยนะครับ ไอ ตัวคุนิโอะนะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวละครนะครับในเกมพวก เหมือนกับ กีฬาที่เป็นแอคชั่นเนี่ยนะครับ กีฬาที่ต่อสู้เนี่ย เพราะว่าในเรื่องเนี่ยนะครับ ไอตัว คุนิโอะเนี่ยก็มันเป็นเหมือนกับประธานนักเรียนของโรงเรียน มัธยมในเกงสึเนี่ยนะครับ ซึ่งต่อต้านโรงเรียนคู่แข่ง ซึ่งแบบเป็นโรงเรียนที่แบบ เข้าไปแข่งขันกีฬาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งไอตัวคุนิโอะก็เป็นนักเลงคอย ปกป้องโรงเรียน แห่งนี้อยู่แล้วเนี่ยนะครับ ในเนื้อเรื่อง เวลามีเรื่องชกต่อยทะเลาะวิวาทเนี่ยนะครับก็เป็นอันธพาลอยู่แล้ว แล้วคราวนี้ มันก็จะมีลงคือเขาจะรักสถาบันนี้มากอะนะฮะไอโรงเรียนเกง เนงเกงสื่อของเขาเนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะมีการแข่งกีฬาต่างๆเนี่ยนะครับกับโรงเรียนอื่น พวกคุนิโอะเนี่ยนะครับ ที่เป็นกองเชียร์เนี่ย ก็ได้ไปช่วยแข่งด้วยอะไรอย่างนี้นะครับแบบเนี่ย จนปกป้องชื่อเสียงโรงเรียนเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าเอ้ยเกมคุนิโอะเนี่ยนะครับมันจะมี เยอะแยะมากมายนะครับแข่งกีฬานู่นนี่นะครับแต่ที่ผมจะมาเล่นตอนเนี้ยครั้งเนี้ยนะฮะก็จะเป็น Super Dodgeball เนี่ยนะครับ ก็คุนิโอะเนี่ยนะครับในฐานะที่เป็นกัปตันทีมนะครับ ของรีสอร์ทเน็กเนี่ยนะครับเซิร์ฟเวตเนี่ย นี่ก็ชื่อทีมจริงๆของเขานะโคตรยาวเลยนะครับ แล้วต่อมากัปตันทีมแล้วก็เป็นกัปตันทีมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ เหมือนกับว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยนะครับแล้วกลาย ไปไปมาๆนะครับ แล้วก็คุนิโอะก็เข้าร่วมชมรมดอชบอลนะครับของโรงเรียน ที่แข่งกันทั่วญี่ปุ่นนะครับ แล้วไป เพื่อที่จะไปแบบ แข่งระดับโลกเนี่ยเป็นตัวแทนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็คือ คุนิโอะเนี่ยมันกลายเป็น แบบยังไงอะ นักแข่ง คุนิโอะเก่งที่สุดในญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไปแข่งกับทั่วโลกอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองมา
รู้แล้วครั้งที่แล้วเนี่ย
ฟังประวัติเต็มๆ
เรา กดอธิบายไม่ค่อยติดนะครับ
แล้วกันนะครับ
เพราะว่า
คูนิโอ คูนิโอเป็นหนึ่งในสองตัวละครเอกหลักของแฟรนไชส์บานี้
ผมตั้งไอ้นี่ไว้ไง ค่าดัชนี
เขาทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ที่มีชื่อเสียงของโรงเรียนมัธยมเนคเคสึต่อสู้กับโรงเรียนคู่แข่งและเป็นกัปตันทีมดอดจ์บอลของโรงเรียน
720 คูณ 3,000 700 กว่า
เป็นคนกระทำความผิดชอบธรรมและมีบุคลิกเข้มแข็ง เขามีหัวใจทองคำและไม่สามารถละทิ้งผู้ที่เดือดร้อนได้ เขามีจุดอ่อนสำหรับผู้หญิงที่น่ารักซึ่งมักจะทำให้อกหัก แม้ว่าเขาจะเป็นกัปตันของชมรมดอดจ์บอลแต่เขาเก่งในกีฬาอื่นๆ
คนละเรื่องกับวันนั้นเลยนะ
และมีส่วนร่วมในชมรมกีฬาอื่นๆ หลายแห่งที่โรงเรียนของเขาในฐานะผู้ช่วย โดยเขาได้แสดงทักษะระดับเอซที่เกินความสามารถของสมาชิกชมรมทั่วไป
ไม่กว่า
เพื่อนสนิทและคู่แข่งของคุนิโอะคือริกิ บันโจแห่งโรงเรียนมัธยมฮานาโซโนะ หลังจากผนึกกำลังกันในดาวน์ทาวน์เนคเคสึสตอรี่ทั้งสองคนมักจะทำงานร่วมกันในฐานะพันธมิตรเพื่อต่อต้านภัยคุกคามร่วมกัน แต่พวกเขายังคงแข่งขันกันในการแข่งขันกีฬาหลายรายการ ในซีรีส์คนแสดงเขาได้รับชื่อเต็มว่า คูนิโอ ฟิอุนจิ เฟงยุนเออคูนิโอ ฟิอุนจิ คูนิโอ เนกเกตสึคนทรยศคุนิโอคุง คุนิโอะเปิดตัวครั้งแรกในเนคเคสึรีนเกตคุนิโอคุงในฐานะนักเรียนชั้นปีที่สองที่ย้ายมาเรียนที่โรงเรียนมัธยมเนคเคสึซึ่งเขาล้างแค้นให้กับเพื่อนฮิโรชิผู้พ่ายแพ้ของเขา เขาเอาชนะนักเรียนมัธยมปลายฮานาซโนะและบังโชริกิของพวกเขาที่สถานีชินจูกุ จากนั้นเขาก็เผชิญหน้ากับแก๊งโบโซโซกุ โยโกฮาม่าฟังกี้ และผู้นำของพวกเขาชินจิจักรพรรดิสีน้ำเงิน หลังจากนั้นเขาได้ต่อสู้กับแก๊งสาวจากไทโยอะคาเดมี่และสุเคบังมีซูสุของพวกเขาในที่สุดเขาก็เผชิญหน้ากับซาบุ ผู้นำองค์กรอาชญากรรมซันวาไกในเกมเวอร์ชั่นฟามิคอมฮิโรชิถูกซาบุลักพาตัวแทนและคุนิโอะก็ออกไปช่วยเหลือเขา ในการแปลรินเกตคุนิโอะถูกแทนที่ด้วยศาลเตี้ยนิรนามที่ต่อสู้กับแก๊งข้างถนนเพื่อช่วยเหลือแฟนสาวของเขา ในเกมเวอร์ชั่น NES ศาลเตี้ยนิรนามจะได้รับชื่อของมิสเตอร์เค และบังเอิญกลับทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยการไปอยู่ผิดที่ผิดเมืองในเวลาที่ผิด ชมรมดอชบอลโรงเรียนมัธยมเนเคสึ คุนิโอะปรากฏตัวเป็นกัปตันทีมของโรงเรียนมัธยมเนเคสึและต่อมาเป็นกัปตันทีมของญี่ปุ่น
เออ มาแล้ว
คุนิโอะเข้าร่วมชมรมดอชบอลของโรงเรียนเพื่อเป็นตัวแทนของทีมญี่ปุ่นในการแข่งขันระดับโลก แม้ว่าเขาและทีมจะต้องเอาชนะทีมของโรงเรียนมัธยมฮานาโซโนะที่นำโดยริกิก่อน ตามคำบอกเล่าของโยชิฮิสะ คิชิโมโตะ โคจิ คือคนที่เชิญคุนิโอะมาที่ชมรมดอชบอล แม้ว่าเหตุผลอื่นของเขาในการเข้าร่วมก็คือเขาแทบไม่มีคู่ต่อสู้ให้เผชิญหน้าเลย หลังจากเอาชนะริกิและซาบุได้ เพื่อแก้ปัญหาการขาดการออกกำลังกาย เขาจึงเข้าร่วมชมรมดอชบอล ในการแปลซุปเปอร์ดอดบอลนั้น คูนิโอถูกแทนที่ด้วยกัปตันทีมที่ไม่ระบุชื่อของทีมดอดบอลซึ่งเป็นตัวแทนของดัลลาส ซึ่งต่อมาได้เป็นตัวแทนของทีมอเมริกันในการแข่งขันหลังจากเอาชนะทีมของชิคาโกได้ในเกมเวอร์ชัน NES ทีมของเนคเคสึไฮสคูลถูกแทนที่ด้วยทีม USA โดยคูนิโอถูกเปลี่ยนชื่อเป็นแซมพาวเวอร์ เรื่องราวในตัวเมืองเนคเคสึ คุนิโอะปรากฏตัวร่วมกับริกิเป็นตัวเอกหลัก พวกมันจะเหมือนกันในเกมเพลย์และจะแยกแยะได้จากรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น สิ่งนี้ทำเพื่อให้เกมคล้ายกับดับเบิลดราก้อน หลายเดือนหลังจากเหตุการณ์ของคุนิโอะคุงผู้ทรยศเนเกสึคุนิโอะได้รับชื่อเสียงในทางลบและตอนนี้อยู่ชั้นปีที่ 3 ที่โรงเรียนมัธยมเนเคสึหลายเดือนต่อมานักเรียนที่ไรโฮอะคาเดมี่จะเริ่มเข้าควบคุมโรงเรียนมัธยมใกล้เคียงด้วยการเอาชนะผู้กระทำความผิดที่แข็งแกร่งที่สุด มามิชิมาดะแฟนสาวของริกิจะถูกลักพาตัวและถูกควบคุมตัวที่เรโฮ โดยริกิได้รับจดหมายท้าทายเขาริกิโกรธจนหมดสติแต่กลับมาเจอคุนิโอะอีกครั้ง
ไปติดเลยนะ
ซึ่งตอนแรกวางแผนจะไปโรงเรียนเพื่อพบเพื่อนเก่า
ไปอินเดียบ้างนะ
คุนิโอะจะตัดสินใจร่วมทีมกับริกิและมุ่งหน้าไปโรงเรียนด้วยกัน
โอ้ย ประเดิมประเดิม
คุนิโอะจะได้พบกับเพื่อนร่วมชั้นมัธยมต้นของเขาคาซึมิฮาเซบะ
เสียงพระเอกแสง
ที่เทรเชอร์ริเวอร์ และได้รับแจ้งว่าริวอิจิและริวจิ ฮัตโตริ คือผู้ที่รับผิดชอบต่อการลักพาตัวมามิ และได้รับคำเตือนเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของพวกเขา คุนิโอะและริกิพยายามต่อสู้ข้ามเมืองไปยังไรโฮอะคาเดมี่โดยเอาชนะนักเรียนของโรงเรียนมัธยมหลายแห่งภายใต้การควบคุมของไรโฮที่พยายามหยุดพวกเขา
เดี๋ยวโอ้ย แรงว่ะ เยอะเกิน ใจมาก
พวกเขาเอาชนะริวอิจิและริวจิและช่วยเหลือมามิได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามมีการเปิดเผยว่าผู้บงการที่แท้จริงเบื้องหลังเรื่องทั้งหมดคืออดีตเพื่อนร่วมชั้นของคุนิโอะ ไทกิ ยามาดะทั้งสองสามารถเอาชนะยามาดะได้และทำลายการยึดครองของไรโฮอะคาเดมี่เหนือโรงเรียนอื่นๆ ในการแปล River City Ransom และ Street Gang นั้นคูนิโอได้เปลี่ยนชื่อเป็นอเล็กซ์นักเรียนที่โรงเรียนมัธยม
มันกระโดดกระโดด กระโดดเป็นกบเลย
River City ในเกมเวอร์ชั่นสหรัฐอเมริกาภาพของคูนิโอและริกิ
โดดได้ไงเนี่ย
สามารถมองเห็นได้บนหน้าจอลับโดยกดซ้ายบนคอนโทรลเลอร์ตัวที่สอง
ลองเปลี่ยนคนบ้าง
และกด Select บวก Right บนคอนโทรลเลอร์ตัวแรกขณะอยู่บนหน้าจอสถานะ
แม่งเอ้ยทำได้ไงวะเนี่ย ทำได้ไงเนี่ย
ชมรมดอชบอลโรงเรียนมัธยมเนเคสึเรื่องราวฟุตบอล คุนิโอะปรากฏตัวเป็นกัปตันทีมโรงเรียนมัธยมเนเคสึในช่วงที่มาสะไม่อยู่ ขณะฝึกซ้อมสำหรับการแข่งขันระดับประเทศที่กำลังจะมาถึง
เอ้าไอ้เหี้ย
ทีมฟุตบอลของโรงเรียนเกือบทั้งหมดจะได้รับอาหารเป็นพิษและต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล
เอ้าอะไรวะ เจอนักกีฬา
มิซาโกะผู้จัดการทีมจะแนะนำตัวเองกับคุนิโอะและอธิบายสถานการณ์ของเธอก่อนจะถามเขาว่าทีมดอชบอลของเขาจะช่วยตามหานักฟุตบอลที่หายไปได้หรือไม่
โอ้ย ตายด้วย
เมื่อรู้สึกว่าคำขอนั้นกะทันหันมาก
ขอคืนแล้วไปเริ่มใหม่
คูนิโอะจึงตัดสินใจรวบรวมทีมของเขาก่อนตัดสินใจ
ติดวะ
รู้สึกแย่กับมิซาโกะจึงเห็นคุนิโอะโต้เถียงกันระหว่างการประชุมว่าทำไมพวกเขาถึงควรช่วยทีมฟุตบอล
โอ้ เชี่ย โอ้พระเอกกูตายเลย
แม้ว่าทีมที่เหลือจะไม่สนใจก็ตาม มิซาโกะจึงโน้มน้าวทุกคนด้วยการจูบแก้มหากพวกเขาชนะในช่วงจบเกมมิซาโกะจูบแก้มผู้เล่นแต่ละคนแต่ตัดสินใจจูบคุนิโอะที่ริมฝีปากซึ่งทำให้เขาหน้าแดงและลอยขึ้นไปในอากาศ
เชี่ยหล บไม่ได้
ในการแปล Nintendo World Cup ตัวละครชื่อคูนิโอที่มีรูปร่างเหมือนกันจะปรากฏเป็นกัปตันทีมของญี่ปุ่น เขาจะมีรูปลักษณ์เหมือนกับคุนิโอะก็ต่อเมื่อทีมถูกควบคุมโดย CPU เท่านั้น ดาวทาวเนคเคสึมีนาคมวันภาคสนามสุดวิเศษ คุนิโอะปรากฏตัวเป็นกัปตันทีมโรงเรียนมัธยมเนเคสึ เขาเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งและเร็วที่สุดในทีม ในมินิเกม Battle Royale เขาจะสามารถเข้าถึง Mad Kick ได้เกมนี้จะเป็นเกมแรกที่กำหนดให้ Mad Kick เป็นหนึ่งในท่าที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา หลังจากเหตุการณ์ในดาวทาวเนคเคสึสตอรี่คุนิโอะยอมรับการแข่งขันกีฬาที่เสนอโดยประธานสภานักเรียนไรโฮอะคาเดมี่มาโมรุทูเดอร์คุนิโอะจะเกณฑ์นักเรียนปีที่สองซันจูโร่ซึกาตะเพื่อรับสมาชิกเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา ในช่วงจบเกมทูเดอร์จะโพล่งความไม่พอใจต่อคุนิโอเมื่อประกาศพิธีปิดคุนิโอะได้ยินเรื่องนี้และเริ่มไล่ล่าโทโดและยามาดะซึ่งอยู่ที่นั่นด้วย เนเกสึโคฮะ คุนิโอะคุง บังไกรันโตเฮน คุนิโอะและริกิปรากฏตัวเป็นตัวเอกหลัก พวกมันจะเหมือนกันในเกมเพลย์และจะแยกแยะได้จากรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น ฮิโรชิถูกยูจิมุนากาตะทุบตีและพวกพ้องในลูกจ้างของเขา หลังจากที่ก่อนหน้านี้พยายามห้ามไม่ให้เขารับมิโฮโกะเพื่อนร่วมชั้นโรงเรียนมัธยมเนเคสึโดยใช้กำลัง ด้วยความโกรธที่ฮิโรชิถูกทุบตีอย่างรุนแรง คุนิโอะจึงตัดสินใจตามหายูจิและบังคับให้เขาขอโทษริกิเข้าร่วมคุนิโอเป็นครั้งที่สองนับตั้งแต่ยูจิใช้กำลังเพื่อควบคุมโรงเรียนอื่นโดยมีโรงเรียนมัธยมฮานาซาโนะเป็นหนึ่งในนั้นในที่สุดคุนิโอะและริกิก็ไปถึงยูจิและทุบตีเขาในการต่อสู้ จากนั้นลากเขาไปโรงพยาบาลเพื่อขอโทษฮิโรชิ ในการแปลดับเบิลดราก้อนไอไอนั้นคูนิโอจะถูกแทนที่ด้วยบิลลี่ลี ละครย้อนยุคสมัยประวัติศาสตร์ของคุนิโอะคุงตอนพิเศษในเมือง คุนิโอะรับบทเป็นคุนิมาสะตัวเอกของเรื่อง เขาสามารถเล่นได้ตลอดเวลาและได้รับแมตช์คิกเป็นค่าเริ่มต้น คุนิมาสะเดินทางไปกับซึรุมัตสึเพื่อไปหาบุนโซเพื่อตอบแทนเขาสำหรับความเมตตาก่อนหน้านี้ แม้ว่าเมื่อมาถึงบ้านของบุนโซคุนิมาสะก็พบโอโคโตะลูกสาวของบุนโซและได้พบกับอาซาจิโร่คู่หมั้นที่ติดอยู่ของเธอเขาบอกให้คุนิมาสะรู้ว่าบุนโซกำลังรอเขาอยู่ข้างใน หลังจากเห็นอาการป่วยของบุนโซและได้รับแจ้งว่ามีแนวโน้มว่าโทราโซจะเป็นเช่นนั้น คุนิมาสะจึงออกเดินทางเพื่อช่วยครอบครัวของเขา เมื่อเอาชนะหัวหน้ากลุ่มได้ซันกิจิจะตามหาคุนิมาสะและแจ้งให้ทราบว่าโอโกโตะถูกชายสองคนลักพาตัวไป คุนิมาสะให้คำมั่นว่าจะช่วยเหลือเธอ ต่อมาในเกมหลังจากความพ่ายแพ้ของทัตสึอิจิและทัตสึจิ โอโกโตะได้พบกับคุนิมาสะและอธิบายว่าจริงๆแล้วเธอถูกอาซาจิโร่ลักพาตัวไปคุนิมาสะบอกให้เธอกลับไปที่บ้านของบุนโซเพราะทุกคนเป็นห่วงเธอ หลังจากความพ่ายแพ้ของอาซาจิโร่บุนโซถูกขอให้คุนิมาสะแต่งงานกับลูกสาวของเขาและสืบทอดตำแหน่งต่อจากเขา หากได้รับการยอมรับ บุนโซจะยินดีและขอให้นำสาเกออกมาเฉลิมฉลอง หากคุนิมาสะปฏิเสธเขาจะระบุว่าเขาเป็นคนเร่ร่อนที่ไร้จุดหมาย และเชื่อว่าโอโคโตะสมควรได้รับสามีที่ดี บุนโซจะขอให้คุนิมาสะไปเยี่ยมเขาในครั้งต่อไปที่เขากลับมาที่ซุรุงะ ซึ่งเขายินดีรับข้อเสนอก่อนออกเดินทาง หลังจากนั้นไม่นานโอโคโตะจะไล่ตามคุนิมาซะเพื่อจูบเขา เนเกตสึโคโค่ดอชบอลบุ เคียวเทกิ ดอชโซเจอร์โนมากิ ไปไป เนคเคตสึฮอกกี้คลับลื่นและลื่นอย่างบ้าคลั่ง คูนิโอปรากฏตัวเป็นกัปตันทีมดอชบอลของโรงเรียนมัธยมเนคเคตสึและต่อมาเป็นกัปตันทีมฮอกกี้ของโรงเรียนในเกมเพลย์คูนิโอสามารถใช้นัทช็อตเป็นสุดยอดช็อตของเขาได้ ขณะฝึกซ้อมดอชบอลกับชินิอิจิคุนิโอะโจมตีโยอิจิด้วยลูกบอลโดยไม่ได้ตั้งใจ และจำได้ว่าเขาเป็นกัปตันของสโมสรฮอกกี้ เมื่อเรียนรู้จากเขาว่าสโมสรฮอกกี้จะถูกยุบหากพวกเขาแพ้เกมที่กำลังจะมาถึงกับโรงเรียนมัธยมชิโรกาเนะ คุนิโอะตกลงที่จะช่วยโยอิจิด้วยการเล่นเกมนิทรรศการระหว่างดอชบอลและชมรมฮอกกี้ สโมสรฮอกกี้เล่นได้ไม่ดีและพ่ายแพ้ ซึ่งทำให้โยอิจิผู้โศกเศร้าประกาศว่าพวกเขาไม่สามารถชนะได้ คุนิโอะที่โกรธแค้นทำให้เขาล้มลง แต่คาโอริจากชมรมหนังสือพิมพ์กลับอุทธรณ์ต่อคุนิโอะ ซึ่งจากนั้นเขาก็ตกลงที่จะรับชมรมฮอกกี้ไว้ใต้ปีกของเขา ตลอดทั้งเกมคุนิโอะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆในโรงเรียนมัธยมเนเคสึและโรงเรียนอื่นๆเพื่อเตรียมสโมสรฮอกกี้ให้พร้อมสำหรับเกมกับชิโรงาเนะ ก่อนเกมกับโรงเรียนมัธยมชิโรงาเนะ โยอิจิเริ่มรู้สึกกังวลที่ต้องรับพวกเขาลง แม้ว่าคุนิโอะจะทำให้เขาล้มลงกับพื้นและเรียกเขาว่าคนขี้ขลาดก็ตาม ขณะที่ทีมเตรียมพร้อมออกเดินทาง คุนิโอะถามโยอิจิว่าเขาพร้อมหรือยัง ซึ่งเขาบอกว่าเขายังรู้สึกกังวลอยู่ ส่วนทีมที่เหลือก็สนับสนุนให้เขาก้าวไปข้างหน้า เมื่อเอาชนะชิโรงาเนะได้โยอิจิก็เปิดเผยกับคุนิโอะว่าตอนนี้ทีมจำเป็นต้องชนะทีมชาติ ไม่เช่นนั้นสโมสรจะปิดตัวลงคุนิโอะเชื่อว่าพวกเขาแค่ต้องชนะต่อไป แม้ว่าโยอิจิจะเชื่อว่านั่นเป็นงานที่เป็นไปไม่ได้ก็ตาม คุนิโอะพร้อมที่จะต่อยโยอิจิอีกครั้ง แม้ว่าเขาจะรั้งไว้และกลับตะโกนใส่เขาให้เลิกบ่นและทำตามผู้นำของเขาแทน เมื่อชนะโรงเรียนมัธยมไดเซ็ตซึซังในเกมสุดท้าย คุนิโอะและโยอิจิถอดเสื้อออกเพื่อเฉลิมฉลอง จากนั้นไปโพสท่าถ่ายรูปกลุ่มโดยคาโอริ คุนิโอะและทีมฮอกกี้คนอื่นๆจะปรากฏตัวในรูปถ่ายที่ถ่ายสำหรับอัลบั้มรูปของคาโอริ